สวัสดีค่ะเพื่อนๆทำยังไงดีคะ ไม่สามารถแลกเปลี่ยนเหรียญได้ เพราะว่าเขาให้เรายืนยันตัวตนโดยใช้บัตรประชาชนทำอย่างไรดีคะ
สวัสดีค่ะพี่สาวนางจะตอบให้นะคะ หากเราให้เจอยืนยันตัวตนอย่างนี้นะ ถ้าเราต่อจะเป็นยุทธอยู่ประเทศนอกแล้วเราไปอยู่ไทยแล้วก็ช่างค่ะ ให้พี่ใช้พาสปอร์ตก็ได้ค่ะ หรือใบขับขี่ก็ได้ หรือบัตรประชาชนที่พี่อยู่ประเทศนอกคีย์การ์ดประเทศนอกนั่นแหละค่ะ จะถาวรไม่ถาวรก็ช่างค่ะ ยืนยันตัวตนได้เลยค่ะ เอาวางกับพื้นโต๊ะให้เรียบร้อย แล้วกดยืนยันกล้องนะคะ กล้องเราเนี่ยถือไว้ดีๆค่ะ มันจะสแกนเหมือนถ่ายภาพเลยค่ะ จะสแกนนะคะ แล้วให้ถ่ายให้ตรงให้สวยค่ะ เขาจะสแกนให้เองค่ะ กดยืนยันมันจะสแกนเลย แล้วเราก็สแกนเรียบร้อยกดยืนยันนะคะ เขาก็จะให้รอตรวจสอบนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะส่งข้อความมาไม่นานค่ะ เขาตรวจสอบไม่เกิน 10-20 นาทีค่ะ เขาก็จะส่งมา ถ้าเขาส่งมาว่าให้ทำใหม่ยังไม่ผ่าน พี่ก็เอามาสแกนอีกค่ะ เอารูปบัตรคีย์การ์ดของพี่นั่นแหละค่ะ มาสแกนอีกรอบหนึ่งค่ะนะคะ ถ้าเป็นพาสปอร์ตก็พาสปอร์ต สแกนเลยค่ะนะคะ วางแล้วก็กดถ่ายค่ะ กดถ่ายเรียบร้อยแล้ว พี่ก็ยืนนั่นแหละค่ะ กดถ่ายเรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันนะคะ ถ้าภาพสวยตรงกรอบเรียบร้อยแล้ว ก็กดยืนยันไปเรียบร้อยส่งไป เขาก็จะให้รอตรวจสอบสักพักหนึ่งก็จะมีขึ้นข้อความมาให้เราไปว่าคุณตรวจสอบเรียบร้อยแล้วคำว่าตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว พี่ก็กดเข้าไปที่ยอดเหรียญนะคะ คงเหลือนั่นแหละ แล้วมันก็จะมีคำว่าดูค่ะ เล็กๆ อยู่ในจอที่ว่ากดยอดเหรียญดูนั่นแหละ มันจะมีตรงนั้นแหละ กดดูแล้วมันก็จะมีคำว่าอื่นๆถอนเหรียญได้ค่ะ พี่ก็เข้าไปถอนเหรียญได้ปกติเลยค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ยืนยันตัวตนไปค่ะ ถ้าคุณเป็นยุทธของไทย ก็ให้ใช้ยืนยันตัวตนเป็นบัตรประชาชนไทยนั่นเองค่ะ ที่เพราะว่าบางคนก็ใช้สองสัญชาติอยู่นะคะ ก็เอาของไทยมายืนยัน ถ้าเป็นยุทธของต่างประเทศ ก็เอาเรามาทำงานต่างประเทศ เรามีบัตรพาสปอร์ตมายืนยันก็ได้ค่ะ หรือบัตรคีย์การ์ดมายืนยันก็ได้ ใบขับขี่มายืนยันก็ได้ค่ะ มันจะสแกนให้เราเองค่ะ ยกโทรศัพท์ขึ้นมา สแกนเลยคำว่ายืนยันปุ๊บเนี่ยค่ะ มันจะเป็นให้เราสแกนเลย ถ้าตรงดีนะคะ เขาก็จะถ่ายสแกนให้เราก็กดยืนยันไปไม่ต้องห่วงค่ะทำเลยนะคะ กี่รอบก็ทำค่ะนะคะ เขาไม่ปิดช่องเราหรอกค่ะ แล้วก็นางก็เจอมาแล้วนะคะ ก็ทำได้แล้วค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ เพื่อนๆแชร์ไปให้คนที่บอกว่าให้ยืนยันตัวตนนะคะ จะได้ทำได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ สู้ๆค่ะ